มาอีกแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ตามคำเรียกร้องว่าอยากจะได้เห็นโมเมนต์และก็ความน่ารักของน้องชิกิต้าบนเวทีงานแฟนมีตติ้งสำหรับจาการ์ตายังไม่จบเพราะว่าคลิปนี้ได้นำความน่ารักของชิกิต้ามาฝากกันอีกแล้วขออนุญาตหวีดรูปภาพของเจ้าชิกิต้าก่อนนะคะเรียกได้ว่าน่ารักสดใสมากมายนี่ขนาดอายุเท่านี้นะคะเนี่ยถ้าหากว่าน้องชิกิต้าอายุ 20 พวกเราจะทำยังไงคะเพราะว่าต้องสวยตาแตกแน่ๆเลยตอนนี้ก็สดใสน่ารักสมวัยค่ะเรียกได้ว่าเดบิวต์มาตั้งแต่ตัวกระเปียกเดียวพอขึ้นเวทีจริงๆปุ๊บก็คือไม่มีอะไรติดขัดก็สามารถกระจายออร่าแล้วก็ performance จัดเต็มเสียงร้องก็สุดปังไม่มีอะไรน่าห่วงเลยจังหวะนี้ค่ะคือเต้นกะเอาให้แม่ๆแฟนคลับตายกันไปเลยทีเดียวนะคะน้อง CANNY จัดเต็มจริงๆ ส่วน inner ในไลน์แรก inner จะเต็มโคตรเลิศเลยก็คือนอกจากลายเต้นน้องจะสวยดึงดูดผู้ชมแล้วนะการเล่นหูเล่นตาน้องก็เก่งมากๆและก็เรื่องเจนเวทีมีความธรรมชาติสูงนะคะอายุเท่านี้ก็เปล่งประกายได้มากๆเลยบอกเลยว่าอนาคตเปล่งประกายไปได้อินใจตอนที่น้องชิกิต้า wave ให้ได้ชมแล้วเวลาน้องทำท่า wave เนี่ยน้องก็จะมีการเล่นสีหน้าสีตาและก็ยิ้มกรุ้มกริ่มโอ้คือมันดีมากอันนี้แอดก็มองว่าหลายๆคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันเวลาที่ชมน้องชิกิต้าทำการแสดงบางทีถ้าเราชมศิลปินบางคนเนี่ยอาจจะมีรู้สึกว่าเครียดนะคะ แต่ว่าน้องชิกิต้าเวลาได้ชมไม่รู้ว่าเกี่ยวกับสีหน้าสีตาของน้องหรือเปล่าที่มันแสดงออกมาแล้วมันดูสดใสเวลาได้ชมรู้สึกผ่อนคลายแต่ว่าเบื้องหลังท่าเต้นนะก็คือยากมากเนาะได้ดูแล้วก็รู้สึกว่า enjoy สดใสโลกเป็นสีชมพูอะไรแบบนี้ มาชมจังหวะนี้เหมือนแมวเหมียวกำลังแยกเขี้ยวเลยซึ่งช่วงเพลงนี้ก็คือ Mad Up นั่นเองน่ารักน่าชังและก็ Performance ก็อย่างที่กล่าวไปค่ะว่ามันดูสดใสน่ารักแต่ว่าลายเต้นมันโหดจริงแต่ว่าด้วยสีหน้าของน้องชวนให้คนดูไม่เครียดเวลาได้เจอน้องชิกิต้าเต้นและก็น้องเปียผมมาด้วยยิ่งส่งให้น่ารักเข้าไปอีกโลกสดใสใช่ไหม และอันนี้เป็นจังหวะเริ่มเพลง Mad Up นะคะไม่ว่าจะ performance บนเวทีหรือว่าอยู่ในสตูดิโอนะที่ลงในช่อง Baby Monster ก็ทำได้ดีเสมอนี่แหละที่เขาเรียกว่า facial expression ที่เลิศที่สุดเลิศมาตลอดเลิศที่สุดในโลกไม่เคยอ่อมจึงเหมียวมาก
내가 제일 잘 나가. 내가 제일 잘 나가.
จังหวะนี้ตอนนั่งทานน้ำกับคุณแม่อาสา <laughs> แม่น้องชีว่าอย่างนั้นนะคะดื่มน้ำด้วยกันก็น่ารักมากยายน้อง CANNY ก็คือมีการยักคิ้วแบบนี้มันจะหล่อไปนะจ๊ะ ส่วนคลิปนี้น่ารักมากตอนที่เล่นกิจกรรม แล้วก็สนทนากับแฟนคลับ แฟนคลับบอกว่าหน้าตาเหมือนเด็กอิ่มนมว่าอย่างนั้น หน้าตาก็จะมีความสุขแบบนี้นะคะ เอ็นดูมากๆ ทั้งสวยทั้งน่ารัก อันเนี้ยอยู่ใน Stuck in the Middle แม้ว่าไม่ได้เป็นท่อนที่น้องร้อง แต่ว่าจังหวะที่ยืนฟังพี่ๆร้อง และก็ยืนมองแฟนคลับ น้องก็คงจะปลื้มใจนะว่าโอ้คนมาดูหนูเยอะมาก เก่งมากๆเลยค่ะ ชิกิต้า จังหวะนี้ก็คือ Scar to Your Beautiful ค่ะท่อนนี้ของน้อง CANNY ในรายการนี้ว่าร้องเพราะแล้วใช่ไหม ตอนนี้คือได้เห็น performance แบบสดๆ บนเวทีก็ร้องเพราะขึ้นไปอีกด้วยซ้ำเก่งมาก มีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเทคนิคการร้องก็ปังขึ้นเรื่อยๆ
Know you're beautiful just the way you are. You don't have to change a thing for you way to go. You should know you're beautiful just the way you are. You don't have to change a thing, the world could change its heart. No scars, you're beautiful. With stars, we're beautiful.
โมเมนต์นี้น่ารักมาก แฟนคลับเขามีการแปะมีมด้วยตั้งแต่น้องอาฮยอนและก็น้องชิกิต้ายังเด็กๆ สู่วันนี้ที่โตแล้ว และก็มาอยู่ร่วมวงด้วยกันเกิดเป็นมีมนี้บนเวทีน่ารักจริงๆ
Yeah, fuck my man. Can't stop, won't stop, let it know what you want. Can't stop, can't stop, no.
จังหวะนี้ CANNY ก็คือ CANNY จริงๆน้องเพื่อนๆ คือตอนเด็กๆสดใสยังไงโตมาก็ยังสดใสเหมือนเดิม แฟนคลับก็บอกว่าน้องเป็นคนสดใสแล้วก็ตลกแต่เด็กสาวน้อยร้อยมีมนะคะ โตขึ้นก็จะประมาณนี้ นี่คือความน่ารักและก็จุดที่ทำให้ใครหลายๆคนหลง CANNY เลยนะ ความตลกความน่ารักมีมเยอะเขาเรียกว่ามีความเป็นธรรมชาติสูงใช่ไหมคะ แถมการแสดงบนเวทีน้องก็ดีมากๆด้วย การร้องการเต้นมันทำให้ทุกคนรักน้องเพราะว่าจุดนี้เลยค่ะ มีความเป็นธรรมชาติสูงมาก โมเมนต์นี้แทกุกลายที่น่ารัก น้องชิกิต้าพริตากำลังเต้นกันอย่างเมามันเลยนะช่วงท้ายคอนเสิร์ต นอกจากนี้ก็มีโมเมนต์นี้ช่วงที่น้องชิกิต้าใส่เสื้อบาติกที่ทางแฟนคลับบ้านเบสอินโดนีเซียเขาให้ ใส่ขึ้นไปบนเวทีก็มีจังหวะขิงเสื้อกับพริตา มีเด็กอวดเสื้อแล้วหนึ่ง
You know
น้องน่ารักสมวัยแล้วก็ performance จัดเต็มจริงๆ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะนำความน่ารักมาฝาก หวังว่าทุกคนจะมีความสุขและก็รอ support น้องๆนะคะ เดี๋ยวจะไปเอา M Countdown ในวันที่ 13 และก็ 20 มิถุนายนนี้ก็รอติดตามความเก่งของน้องๆ ขอให้ปังๆนะคะ